เหมียวเล็กจะไปทำวัคซีนแล้วนะคะ เตรียมตัวแล้วค่ะ เขาไม่อยากอยู่ในกระเป๋าแล้วนะคะ เพราะว่าเขาโตแล้ว เขารู้แล้วว่า ถ้าอยู่ในกระเป๋าต้องได้ออกไปข้างนอก ไปหาหมอแน่เลย เขาคงจะคิดนะคะ ไม่อยากอยู่ในกระเป๋าร้องไปตลอดทาง อันนี้มาถึงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็เข้าไปในคลินิกแล้ว ไปฉีดวัคซีนเข็มสองแล้วนะคะ ขอบพระคุณพี่วรรณาอีกครั้งนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะที่เมตตาให้เหมียวเล็กได้ทำวัคซีนนะคะ แป๊บเดียวก็เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วก็ออกมารอข้างนอก เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้ว เขาคงอยากกลับบ้านนะคะ มองซ้ายมองขวา ก็เป็นธรรมดานะคะ เขาไม่ ไม่ใช่ที่ที่เขาเคยอยู่ เดี๋ยวก็พากลับบ้านแล้ว นี่กลับมาบ้านก็ประมาณนี้นะคะ กลับมาบ้านก็ซ่าเหมือนเดิม ซ่าเหมือนเดิม ซนเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ตามวัย ตามวัยว่าจะจริงๆว่าจะพาน้องไปเล่นสวนลิงอยู่นะคะ ที่มีลิงเยอะๆ แต่ว่าแดดมันร้อน ต้องรีบพาเขากลับบ้านนะคะ วันนี้มันมีแดด แต่เมื่อวานนี้ไม่มี เมื่อวานนี้มีฝน ฝนทั้งวัน นี่ค่ะ ความซน มาถึงบ้านก็ไม่ได้ง่วงเหงาหาวนอนอะไรนะคะ ก็มาเล่นซุกซนเหมือนเดิมนะคะ มาเล่นเหมือนเดิม เพราะหนูชอบเล่น แม่สามสีกับถุงทองเขาก็นอนนะคะ เขาก็นอนกัน แต่นี่น้อยมากที่จะนอน ถ้าไม่เพลีย ถ้าไม่ง่วงจริงๆก็ไม่ ไม่อยากหลับอยากนอน เนี่ยค่ะ นี่ นมานอนของเขาก็นอนแค่นี้นะคะ เนี่ย นอนหลับก็ไม่อยากนอนเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ